ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาชมนะครับ ผมจะทำโรงจอดรถ ต่อกับ คอกวัวเลยครับต่อกับโกดังผม มันจะเป็นโรงจอดรถแล้วก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ คือ ผมทำคนเดียวนะครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ ลองดูว่ามันจะ สำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะทำโครงหลังคาข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลัวที่สูงขึ้นที่สูงลำบากผมจะทำข้างล่างแล้วก็ผมจะ ใช้รถเครนผมยกขึ้นนะครับ คือไม่มีคนจับช่วยผมก็ใช้เชือกนะครับมัด มัดไว้ แล้วค่อยเชื่อมนะครับ ครับนี่คือการเตรียมเชื่อมนะครับ ใช้เชือกมัดไว้ ทั้งสองด้าน แล้วก็แต้มแล้วก็ เดินกลับไปกลับมาเลยนะครับ ครับ ขอชมในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตลงให้ดู ขอบคุณมากครับ